ผู้โดยสาร
หนึ่งศูนย์เก้านะครับฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สี่
ของเรือห้าจากลงมาจากรถ
วันนี้สองหนึ่งหนึ่งเสียเวลามาร้อยกว่านะครับ
ชา
หนึ่งศูนย์เก้าก็เลยแซงมาก่อน นะครับ
ผู้โดยสารจะ
หนึ่งศูนย์เก้าก็เสียเวลามาเหมือนกันนะครับอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าเลยทีเดียว
นำสิ่งของมา
เดี๋ยวขอมาถ่ายตรงนี้นะครับ ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สี่นะครับ ก็เมื่อช่วงบ่ายก็ ไม่ได้ไปงานเจ้าพ่อแก้วบางมูนานะครับแต่รู้ว่าเจ้าพ่อแก้วเข้าศาลประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับโอ้โห เข้าช้าทุกปีเลยเจ้าพ่อแก้วนะครับเพราะว่าขบวนเยอะมากไหนจะขบวนประเพณี ไหนจะขบวนประเพณีต่างๆนะครับรวมถึงขบวนพาเหรดหลากหลายโรงเรียน นะครับโอ้โห ของเจ้าพ่อแก้วกับชุมแสงจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่อยากเกิดความเปรียบเทียบไม่อยากให้ท่านผู้ชมไปเปรียบเทียบกัน นะครับ ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเอาไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยของเจ้าพ่อแก้วสวยกว่าของชุมแสงสวยกว่า นะครับ มันสวยแต่ละแบบนะครับ นะ ของชุมแสงสวยอีกแบบของบางมูนาก็อีกแบบหนึ่ง รวมถึงประวัติต่างๆว่าจะเป็นมังกรเองกอสิงโตอะไรเนี่ยประวัติมันก็ต่างกันสิ้นเชิง นะครับ อย่าเอามาเปรียบเทียบกัน